Guten Tag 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 Guten Morgen allemaal สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้ามืดตื้อๆ เดินทางไปทำงาน มื้อนี้ก็สำบายแหน่จักหน่อย ไปกับพี่ฝรั่ง เดินทางไปนำกัน ก็ 3 วันคือเก่าล่ะ ลาวก็ลางานลัดไว้ พฤหัสศุกร์ลาวลางานแล้ว แล้วก็ลาวก็อีกอาทิตย์หน้าอีก ทำอีก 4 มื้อลาวก็ได้หยุดยาว หยุดปีใหม่ไปเลยลาว ข้อยก็สิได้ไปทำงานงอกงอกคนเดียว คนไทยเป็นคนขยัน หญิงแกร่ง แต่ได้ผัวบ่เป็นชาติ ผัวขี้คร้าน แฮ่งเฒ่าแฮ่งคร้าน แต่ก่อนนี่ก็บ่เป็นจั่งซี้ดอก แต่เป็นบ่าวก็ยังขยันขันแข็งอยู่ พอลาวมาผ่าหลัง ผ่าหลังสามรอบ รอบหนึ่งผ่านไป รอบสองผ่านไป รอบสาม รอบที่สามนี่เพิ่นว่า ขอข้อย ข้อยทำงานน้อยลงเด้อ ข้อยเจ็บหลัง เพิ่นว่า ก็เลยให้ ก็เลยทำ เอา ทำ ก็ซั่นทำน้อยลง ทำกว่าข้อยน้อยลงมื้อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ 4 วันหั้นนะ ข้อยก็ทำ 5 วันจั่งซี้นะ เพิ่นก็บอกข้อยอยู่ดอก เจ้าคือบ่เฮ็ดน้อยๆ ลง ข้อยว่าข้อยเสียดายเงิน ทำหลายมันก็ได้หลายหั้นเนาะ นี่ล่ะคำจ่ม ยามสูนมาก็กัดแข้วกัดกราม เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานหลายกว่าเพิ่น เฮ็ดงานหลายกว่าเพิ่นก็ได้เงินเดือนหลายกว่าเพิ่น คือว่าล่ะ เฮาแต่งงาน เฮาก็บ่แม่นมีอิสระ เพราะว่าเฮ็ดหยังขึ้นก็มีแต่อ้างเราแต่งงานกันนะ <laughs> เอาแต่ใบสมรสมาอ้างว่าเฮาแต่งงานกันเด้ ข้อยทำงานได้เงินหลาย ก็เที่ยวแต่จอบเบิ่ง จอบเบิ่ง จอบเบิ่งเฮาอะนะ ว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง ว่าเฮาไป มื้อนี้สิไปช้อปปิ้ง สิไปหยัง ไปเฮ็ดหยังหั้นนะ เที่ยวแต่จอบ จอบเบิ่ง ย้านเฮาซื้อนั่นซื้อนี่หลาย เอ้า ข้อยก็ด่าเอาโลดแหล้ว ข้อยเฮ็ดงาน ข้อยเมื่อย ข้อยอยากได้ซื้อหยังข้อยก็ซื้อ อย่ามาหาจ่มเด้อหั่น บ่มีสิทธิ์มาจ่มให้ข้อยอะ ด่าเลยล่ะข้อย บ่พอใจก็ไปเลย อำเภอ ข้อยบอก <laughs> เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราต้องมีสิทธิ์มีเสียงส่ำกัน มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน และจะอ้างดูหลายใบสมรสนั่นหรอก ฝนตกค่ะ ฝนตก เบิ่งกันแน่นะ ฝนตกห่ำหัว ถ้าข่อยโหนรถไป ข่อยก็สิได้ไปปั่นจักรยานนะ ฝนก็สิตกห่ำหัวข่อยจั่งซี้ล่ะนะ แต่ว่ามื้อ <coughs> ได้ยินข่าวมาวันพฤหัสวันศุกร์นี่สิติดลบ 1 ถึง 2 องศานั่นล่ะ หิมะก็สิตก หิมะเปียกเขาเอิ้น ก็สิตกมาจั่งซี้ มันก็สิเป็นเปียกๆ มันก็สิเป็นเย็นๆ เพิ่นว่าเจ้าอยากลางานเจ้าก็ลาเด้อ ข้อยก็บ่ลาหัวมันแล้ว เบิ่งก่อน เบิ่งสถานการณ์ก่อน ถ้ามันลมแฮงจั่งค่อยสิลา ถ้ามันแบบหิมะตกซื่อๆ ฝนตกหน่อยๆ ซื่อๆ ก็ มันก็พอปั่นจักรยานไปได้ ถ้าลมแฮงๆ นั่น ข่อยละบ่มัน ข่อยหนาว มันสิพัดเอาข่อยตก <laughs> หนทาง เบิ่งสถานการณ์ก่อน เพราะว่าข่อยก็อยากเก็บวันหยุดของข่อยไว้ ไว้เอาไว้จะไปเที่ยวประเทศไทย เทิงบริษัทเขาก็ว่าประกาศสิปิดโตลง ก็รอเบิ่งสถานการณ์นำวันเดือนมกรา เพราะว่าพวกเราอยากขายบริษัท เพิ่นว่า พวกเราไม่อยากได้แล้ว เพราะว่าบริษัทของเขาเจ้ามันหลายอะนะ หลายทั่วอยู่ทั่วโลก มัน 130 ประเทศจั่งซี้นะ แต่ว่าประเทศนี้เขาเจ้าอยากขายออก มันบ่เป็นแนวทางของเขา เขาว่าเฮ็ดไปมันก็บ่ได้กำไรหลาย เขาก็เลยอยากขาย ขายออก จ่งไว้ แต่ว่าหว่างใดมีกำไรหลายๆ ประเทศใดกำไรหลายก็เอาไว้ประเทศนั้น ประเทศนี้กำไรบ่หลาย ก็อยากขาย รอเดือนมกรานี่แหละ เขาเจ้าสิมีบริษัทหนึ่งอยากมาซื้อ แต่ว่าเขาสิซื้อบ่ แต่ว่าอันใดก็เซ็น เซ็นหมดแล้วล่ะ เซ็นว่า เออ ฉันต้องการซื้อ แต่ว่าเขาเจ้าตรวจสอบข้อกฎหมาย ตรวจสอบว่ามีผลกำไรอีหลีบ่ ขี้ตั๋วบ่ จั่งซี้นะ ก่อนเขาสิซื้อหยัง เขาก็พากันตรวจสอบซะก่อนเนาะ ถ้าบริษัทใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์ ซื้อต่อจั่งซี้นะคะ ตุข้อยก็สิได้บ่ได้ตกงาน ก็สิได้ทำงานต่อไป เขาก็สิคัดคนออกแหน่ล่ะ เพราะว่าคนงานมันหลาย คนงานมันบัก 400 กว่าคน มีการคัดออกแหน่อยู่นั่นล่ะ ไฟแดงจึ่งขึ่ง ฝนตกหนาวนำเด้ 3 องศา 3.5 องศา หนาว ฝนตก ถ้ามัน 0 องศายามใดก็เป็นหิมะเปียกๆ ลงมา แต่ว่ามันยัง 3 องศา แต่ว่าช่วงบ่ายเขาว่ามันสิหนาว ยามมื้อเช้าบ่หนาวปานใด ว่า 3 องศา ตอนบ่ายมาก็สิมีลมมีหยังมา มันก็สิหนาว อาจสิหิมะเปียกลงมาก็ได้ นี่คือการเดินทางนะคะ ก็สำบายแหน่ ยามอ้ายฝรั่งไปทำงานนำกัน มื้อใดลาวลาข้อยลำบากโลดข้อย สิไปสอบใบขับขี่ก็เสียดายแต่เงิน มันบ่แม่นถูกๆ เด้ ค่าสอบค่าหยังก็สิเบิดประมาณ 4,000 5,000 6,000 6,000 ยูโร 6,000 ยูโรก็ไปคูณเบิ่ง คูณ 36 37 ตกไปเท่าใด 200,000 แปะ 300,000 ข้อยก็เลยบ่อยากสอบ เสียดายเงิน ปั่นจักรยานของข้อย จักรยานสีแดง ตากฝนเปียกหมดยอด เห็นบ่ ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ จักรยานก็ขี่ แต่ว่าเห็นหมอหนึ่งเด้ เห็นลาวประจำอยู่สถานีรถไฟ ลาวก็ ที่แรกๆ ลาวก็ปั่นจักรยานคันใหญ่ๆ บัดทีนี้ลาวเปลี่ยนคันน้อยๆ ลง จักรยานคันน้อย แต่ว่าเป็นจักรยานไฟฟ้า ลาวทำงาน เลิกงานแล้วลาวก็แล่นไปสถานีรถไฟซุมื้อซุมื้อ เห็นลาว ก็ว่า โอ้ เนาะ ขยันขันแข็ง ผู้ขยันก็ขยัน คือหมู่ข้อย หมู่ข้อยเพิ่นเฮ็ดงานนำข้อย แล้วเพิ่นก็ปั่นจักรยานคือกัน เท่าใด ประมาณเกือบ 20 โล ปั่นซุมื้อ ไปกลับ 40 โล มาก็ 20 โล ปั่นมายามมื้อเช้า ตื่นแต่ตี 4 ปั่นมาแต่บ้าน มาฮอดก็สิ 6 โมงเช้า เขาขยันอีหลีเด้ คนขยัน เขาก็บ่อยาก คือว่าล่ะ ใบขับขี่ ซื้อรถก็ต้องจ่ายภาษีรายเดือนอีก เจ้าซื้อมา เจ้า สมมุติว่ามันก็มีทั้งเงินสด เงินผ่อน เงินอิหยังเนาะ ซื้อมาแล้วก็ต้องมานั่งจ่ายภาษีรายเดือน รายเดือน แต่ละเดือน แต่ละเดือน รถคันใหญ่ก็เสียหลาย รถคันน้อยก็เสียน้อย เสียไปตามน้ำหนักของมัน มีแต่รายจ่ายนะ คันงามๆ จั่งซี้ คันงามๆ ก็สิแบบเช่าซื้อ อาจสิเป็นเช่ารายเดือน เช่าแบบว่า เช่า 5 ปีจั่งซี้ก็จ่าย จ่าย เขาให้จ่าย สมมุติว่าจ่ายเดือนละ 500 เดือนละ 600 ยูโร จ่ายตามไป ถึงเวลาเบิดกำหนดเขาก็ยึดรถคืนจั่งซี้ เขาเอิ้นว่าเช่า แต่ของข้อยนี่ข้อยซื้อมาเป็นเงินสดจั่งซี้นะ ของข้อยก็ขี่ไปเลย ก็จ่ายภาษีรายเดือนเอา ขี่ไปจนว่ามันฮ้าง มันฮ้างก็ซ่อมจั่งซี้นะ นี่ทางปั่นจักรยานข้อย เห็นบ่ เขาเจ้าปั่นมาแมบๆ แมบๆ ข้อยมาข้อยก็สิมานี่ ตากฝนแมบๆ มานี่ล่ะ 15 นาที ปั่นไปมืดๆ จั่งซี้ล่ะ นั่นเขาก็ขี่จักรยานมาเปิดไฟอาสานะ ทางจักรยาน ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ บายบายนะคะ การเดินทางของข้อย เดินทางมาเฮ็ดเวียก บายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีทั้งสบาย มีทั้งลำบาก ปะปนกันไป อดเอา ซ้ำเจ้าของเกษียณ